บีกัน Channel เพื่อนๆ อย่าลืม กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราบีกัน Channel นะครับ วันนี้เราพามาระบายสี
อยู่กับเพื่อนๆพันไม้พี่ยินดีพันวาและมาวิน แต่ละคนก็ตั้งอกตั้งใจกันมากเลย
แม่นี่หัวนี้ด้วย
อ๋อ ไหนอาสลันได้ภาพอะไรลูก
อาจารย์ด้วย
โอเค เดี๋ยวมาดู ระบายเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าใครจะเจ๋งใครจะแจ๋ว
พี่อาร์ได้ภาพอะไร
นะคะ เนี่ยเริ่มเริ่มระบายกันไป
นี่
จะเสร็จ
เรื่อยๆ
ดูหมาพี่
แล้ว
เดี๋ยวเปล่า
โอ้ยของมาวินนี่นะ
ออนมาเร็วๆสิจะได้ใช้สี
ช้างสีแดง
โอ้ช้างบาย
ของพันไม้ช้างสีฟ้า
พี่บีกันยังไม่เลย
อ่ะบีการเร่งมือหน่อยบีการนะบีการช้าสุดเลยลูก บีการ
อาพันมามาถึงตัวแล้ว
บีการได้แค่หมวกเองอะ
อันนี้อะไรอ่ะใจอ่ะ
การจ้างบีการได้แค่หมวกเป็นเม็ดกาแฟลูก ตอนนี้เราอยู่เทศกาลกาแฟ
เอาเม็ดกาแฟเหรอ
งั้นเอาสีดำดีกว่า
ได้
เอามาวินระบายเป็นอะไร
อ่าพันไม้ ได้
เม็ดพันธุ์พืช
ทำไมมีเทคนิคนะแต่ไม่บอก
เออ เทคนิคยังไงลูก
เทคนิคก็คือวาดยังไงก็ได้ให้มัน
เทคนิคยังไงครับ
ระบาย
ไม่สวย
ระบายเข้มๆไว้ขอบๆแล้วก็ระบายอ่อนๆไว้ด้านใน
ถูกต้อง มันจะสวยเลย เออ พันไม้บอกเทคนิคแล้วนะเนี่ย
ช้างมาแล้วครับเพื่อน สี่
เดี๋ยวเราเดินไปดูช้างกันดีกว่าไป
ไปหาช้างกัน ผ่อนไม้พี่ยินมา
นี่วันนี้มีช้างมาโชว์สองเชือก เป็นลูกช้าง น่ารักเชียว
ไปเลย
น่ารักเชียว เออจับได้จับได้
สวัสดี
ช้างน่ารักมากมากเชื่องมากๆเลย
โอ้ยอย่าฟาดฉันนะ
ว้า
เฮ้ยได้ยินไหม เฮ้ย
เด็กๆชอบกันมาก
นี่เรากำลังดูช้างด้วยมีคนแอบไป
อ๋อ นี่ของมาวิน เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีลูก
เพื่อนครับนี่คือ
ช้าง
ทำไมเราต้องมาถ่ายอะไรแบบนี้ด้วยแทนที่จะถ่ายช้าง
ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ว่ะ นี่เทียบตัวบีกันกับช้างนะไหนไปใกล้ๆสิ
ถ่ายยังไม่ถึง
โหอุโน่กล้ามากเลยอ่ะ
ช้างร้องไห้
อุโน่กล้ามากอุโน่กล้าจับ อุโน่กล้าจับ บีกันนี่กลัวใช่ไหมลูกกลัวช้างเหรอบีกัน <laughs> บีกันไม่ค่อยกล้าจับช้างบีกันกลัว
แล้วของเขา ยาสีเงิน
อ่าโอเคหลังจากเราไปดูช้างมาแล้วอ่ะต่อ วาดกันต่อ
นี่ของเองใช่ไหม
ฮะ ธันวาแผ่นที่สองแล้วเหรอแล้วแผ่นแรกอะลูก
แผ่นแรกเขาให้เอากลับบ้านค่ะอยู่ที่แม่ มีการทำสีหล่น ต้องเก็บเลย
มีการเร็วหน่อยเขาระบายกันไปถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้เหมือนไม่ใช่ยุงเลย
หลายนาทีผ่านไปบีกันก็ยังได้แค่หมวกช้าง มีการแบบว่าบรรจงมาก โอ้ยตั้งอกตั้งใจช้า ดูเพื่อนๆ
ธันวาแผ่นที่สอง
พันวาแผ่นที่สอง
แล้วแผ่นแรกอยู่ไหน
พันไม้นี่เสร็จจะเสร็จแล้ว มีการยังเพิ่งเริ่มหน้าช้างอยู่เลย เอาสู้ๆไปกันสู้ๆลูก
ระวัง
ไหนพี่นิยาลูก พี่นิยาอะไร ระบายได้ยัง
อันนี้เป็นผมของเด็กคนนี้
พี่นิยาก็ระบายช้าง เดี๋ยวมาดู ช้างใครสีอะไรกันมั่ง เดี๋ยวรีบๆเสร็จแล้วก็มาดูกัน
ใหญ่
ช้าง ช้างยังไง ช้างตัวใหญ่ แล้วก็งวงเนี่ย
ตอนที่มันเจอคนถ่ายรูปมันจะเอางวงขึ้น
เออ งวงเนี่ย
ตอนมันมีคนเยอะๆมันก็จะน้ำตาไหล
<laughs> ทำไมมันน้ำตาไหลเนาะ
ดีใจ
<laughs> ดีใจหรือมันเป็นอะไร งวงเนี่ยมันแทนมือไง ช้างอ่ะเห็นป่ะ
หนูว่ามันกลัวพันไม้
สีน้ำตาลหาย
มันจะแบบใช้จับ
ยืมของพี่ก่อนไหม
งวงอ่ะ ใช้จับแล้วก็จับอาหารจับอะไรเข้าปาก
แล้วนะ
ดูนะตอนนี้นะคะ เพื่อนๆเสร็จกันหมดแล้ว บีกันก็ยังนั่ง ค่อยๆระบาย แม้แต่ตัวช้างก็ยังไม่เสร็จ คือคนอื่นเขาไปกันหมดแล้วอะตรงเนี้ย อืม ไม่เหลือใครแล้วอะ พี่การ
ยกเว้นอูโนอาร์ตี้นุ่น ไม่รู้จะระบายยังไงแล้วอ่ะอูโนอาร์ตี้
อ่าระบายต่อไป
อูโนอาร์ตี้มาทีหลังบีกันนะเนี่ยรูปช้างเสร็จแล้วอ่ะ
ให้เสร็จลูก เออ
นู่น
เนี่ย ปันไม้ยืนรอเล่นแล้วอ่ะ อ่า เอาให้เสร็จ ไหนอ่ะ สุดท้ายทุกคน เสร็จกันแล้ว อ่า ในของพันไม้ดูก่อนเลย
นี่ไง
แทนแทนแทน ว้าว พันไม้เติม เติมอะไรด้วยเนี่ย เติม แล้วก็อะไร
ก้อนเมฆท้องฟ้าพระอาทิตย์หญ้า
โอ้ โอเค พันไม้สวยอ่า
แล้วก็
ของมา
แล้วก็โต๊ะ
คือตอนนี้ช้างมันกินกาแฟใช่ไหม ลูกของพันไม้อ่ะ โชว์ดีๆสิลูก
โต๊ะ
โอเค
นี
ต่อ่ไป มีการแผ่นแผ่น <laughs> อันนี้แบบว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไป อ่ะดูดีๆ ให้เพื่อนๆดู โอเค มาวิน แทนแทนแท
ไม่มีอะไร
ไม่มี
น
โอ้ my god มาวินเก็บให้หน่อยดิ
อะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเลย เปลี่ยนแค่ใส่เหล็กดัดฟัน
อ่ะไหนโชว์สิลูก โชว์ โอเค ไหน พี่ยินดี อ๋อ เป็นเด็กผู้ชายกอดช้างไงอันเนี้ย
แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้
ดูของอาร์ตี้สิ
อ๋อ
ไหนไหนไหน
ของคุณโนด้วย
อะไรล่ะ ที่ช้างสีแปลกๆ เป็นไง
แอมเจ้าตัดตัวอะไรบ้าง
ผลงาน
ผมก็ระบายสีไม่เก่งครับ
<laughs> ระบายสีไม่เก่ง ยอมรับระบาย
ท็อปก็คือพันไม้
เออ พันไม้ได้
หนึ่งสอง
โอเค วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ ไม่สนุก
เออสนุกวันนี้ได้ ได้ดูช้าง ได้ดูช้าง โอเค อ่ะ วันนี้เพียง
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าจะไปเล่นอีกแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย
กดไลค์ กด subscribe กดติดตามช่องของบีกัน channel ด้วยครับ บ๊ายบาย ไป เย้พี่เกดเหรอ